อ่าลองดูนะครับหน้าแรกเลยตั้งแต่ วิพัฒน์นะครับที่หนึ่งวัตมานาเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปจำแบบอย่างท่องนะครับ อ่า หรือว่าเปิดฟังนะครับ หนึ่งวัตมานาปรัสปทังอัตโนปทังติอันติสิทะมิมะเตอันเตเสวะเหเอมะเห สองปัญจมีตุอันตุหิทะมิมะตังอันตังสะสุวโหเออามหเส สามสัตตมีอายะอายุงอายสิอายถะอายมิอายมะเอถะเอรังเอโถอายโวโหอายังอายามเห สี่ปโรคขาอะอุเอตถะอังมหะตถาเรตโถวโหอิงมเห ห้าหิยตนีอาอุโอตถะอังมหะตถะตถุงเสวหังอิงมหเส หกอชัตนีอีอุงโอตถะอิงมหาอาอุเสวหังอังมเห เจ็ดภวิสันติสสติสสันติสสสิสสถะสสามิสสามะสสเตสสันเตสสเสสสวเหสสังสสามเห แปดกลาติปติสสาสสังสุสเสสสถะสสังสสามหาสสถะสสิงสุสสเสสสวเหสสังสสามหเส ต่อไปธาตุนะครับ เปิดไปธาตุนะครับ หน้าหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ หนึ่งหมวดภูธาตุ ภูธาตุเป็นไปในความมีในความเป็นภูอาภวติสำเร็จรูปเป็นภวติย่อมมีย่อมเป็นภูธาตุเป็นไปในความมีในความเป็นหูอาโหติสำเร็จรูปเป็นโหติย่อมมีย่อมเป็นสีธาตุเป็นไปในความนอนสีอเสสยติสำเร็จรูปเป็นเสติสยติย่อมนอนมรธาตุเป็นไปในความตายมรอติสำเร็จรูปเป็นมรติย่อมตายปัจจธาตุเป็นไปในความหุงในความต้มปัจจติสำเร็จรูปเป็นปัจจติย่อมหุงย่อมต้มอิคธาตุเป็นในความเห็นอิคาติสำเร็จรูปเป็นอิคติย่อมเห็นละพธาตุเป็นไปในความได้ละพระอติสำเร็จรูปเป็นละพติย่อมได้ขมธาตุเป็นในความไปขมะอคัจฉติสำเร็จรูปเป็นคัจฉติย่อมไป สองหมวดรุทธาตุรุทธาตุเป็นไปในความกั้นในความปิดรุทธะอเอติสำเร็จรูปเป็นรุทธติรุนเทติย่อมปิดมุจธาตุเป็นในความปล่อยมุญจะอติสำเร็จรูปเป็นมุญจติย่อมปล่อยพุทธธาตุเป็นในความกินพุทธอติสำเร็จรูปเป็นพุญจติย่อมกินพิทธาตุเป็นในความต่อยพิทอติสำเร็จรูปเป็นพินตติย่อมต่อยนิปธาตุเป็นในความฉาบนิปาติสำเร็จรูปเป็นนิปติย่อมฉาบสามหมวดทิวธาตุทิวธาตุเป็นในความเล่นทิวยะพพติสำเร็จรูปเป็นทิปติย่อมเล่น สีวธาตุเป็นในความเย็บสีวยะพพติสำเร็จรูปเป็นสิปติย่อมเย็บพุทธ พุทธธาตุเป็นไปความตรัสรู้พุทธยะชชติสำเร็จรูปเป็นพุทธติย่อมตรัสรู้ขีธาตุเป็นไปความสิ้นขียติสำเร็จรูปเป็นขียติย่อมสิ้นโมหธาตุเป็นไปความหลงโมหยะยะหติสำเร็จรูปเป็นมุยหติย่อมหลงมุสธาตุเป็นไปความลืมมุสยะสสติสำเร็จรูปเป็นมุสติย่อมลืมรัชธาตุเป็นไปความย้อมรัชยะชชติสำเร็จรูปเป็นรัชติย่อมย้อม สี่หมวดสุธาตุสุธาตุเป็นไปความฟังสุนาติสำเร็จรูปเป็นสุนาติย่อมฟังวุธาตุเป็นไปความร้อยวุนาติสำเร็จรูปเป็นวุนาติย่อมร้อยสิธาตุเป็นไปความผูกสินุโนติสำเร็จรูปเป็นสิโนติย่อมผูก ห้าหมวดกีธาตุกีธาตุเป็นไปความซื้อกีนาติสำเร็จรูปเป็นกีนาติย่อมซื้อชิธาตุเป็นไปความชำนะชินาติสำเร็จรูปเป็นชินาติย่อมชำนะทุธาตุเป็นไปความกำจัดทุนาติสำเร็จรูปเป็นทุนาติย่อมกำจัดจิธาตุเป็นไปความก่อในความสะสมจินาติสำเร็จรูปเป็นจินาติย่อมก่อย่อมสะสมลุธาตุเป็นไปความเกี่ยวในความตัดลุนาติสำเร็จรูปเป็นลุนาติย่อมเกี่ยวย่อมตัดยาธาตุเป็นไปความรู้ยาชานาติสำเร็จรูปเป็นชานาติย่อมรู้ผู้ธาตุเป็นไปความฝัดในความโปรยผู้นาติสำเร็จรูปเป็นผู้นาติย่อมฝัดย่อมโปรยหกหมวดข้าธาตุข้าธาตุเป็นไปในความถือเอาข้าหนหาติสำเร็จรูปเป็นคันหาติย่อมถือเอาหมวดข้าธาตุที่ใช้ในอาขยาตมีแต่เพียงเท่านี้ เจ็ดหมวดตนธาตุตนธาตุเป็นไปความแผ่ไปตนะโอติสำเร็จรูปเป็นตโนติย่อมแผ่ไปกระธาตุเป็นไปความทำกระโอติสำเร็จรูปเป็นกโรติย่อมทำจักกธาตุเป็นไปความอาจจักกโอติสำเร็จรูปเป็นสักโกติย่อมอาจชาคระเป็นชาคระธาตุเป็นไปความตื่นชาคระโอติสำเร็จรูปเป็นชาคโรติย่อมตื่น แปดหมวดจุลธาตุจุลธาตุเป็นไปความรักจุลเนนยติสำเร็จรูปเป็นโจเรติโจเรยติย่อมรักตากธาตุเป็นความตรึกตักกเนนยติสำเร็จรูปเป็นตักเกติตักกยติย่อมตึก รักขธาตุเป็นความกำหนดรักขเนนยติสำเร็จรูปเป็นรักเขติรักขยติย่อมกำหนดมันตธาตุเป็นความปรึกษามันตเนนยติสำเร็จรูปเป็นมันเตติมันตยติย่อมปรึกษา จิตตธาตุจินตธาตุเป็นความคิดจินตเนนยติจินตเนนยติสำเร็จรูปเป็นจินเตติจินตยติย่อมคิด นะครับ ต่อมาวาจกนะครับวาจกก็สำคัญนะครับ วาจกแต่ในวาจกสำคัญเอาวาจกอีกอันนึงครับ วาจกหน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ ข้อหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ วาจกกริยาศัพท์ที่ประกอบด้วยวิภัตติการบทวจนะบุรุษธาตุดังนี้จัดเป็นวาจกคือกล่าวบทที่เป็นประธานของกริยาห้าอย่างคือกัตตุวาจกหนึ่งกัมมวาจกหนึ่งภาวะวาจกหนึ่งเหตุกัตตุวาจกหนึ่งเหตุกัมมวาจกหนึ่ง กัตตุวาจกกริยาศัพท์ใดกล่าวผู้ทำคือแสดงว่าเป็นกริยาของผู้ทำนั่นเองกริยาศัพท์นั้นชื่อว่ากัตตุวาจกมีอุทาหรณ์ว่าสูโถโอทนังปจติ พ่อครัวหุงอยู่ซึ่งข้าวสุกนะครับ กรรมวาจกนะครับ กริยาศัพท์ใดกล่าวกรรมคือสิ่งที่บุคคลพึงทำคือแสดงว่าเป็นกริยาของกรรมนั่นเองกริยาศัพท์นั้นชื่อว่ากรรมวาจกมีอุทาหรณ์ว่าสูเทนะโอทโนปจิยเตข้าวสุกอันพ่อครัวหุงอยู่ ต่อไปภาวะวาจกกริยาศัพท์ใดกล่าวแต่สักว่าความมีความเป็นเท่านั้นไม่กล่าวกตาและกรรมกริยาศัพท์นั้นชื่อว่าภาวะวาจกมีอุทาหรณ์ว่าเตนะภูยเตอันเขาเป็นอยู่แค่นี้นะครับ เหตุกตุวาจกกริยาศัพท์ใดกล่าวผู้ใช้ให้คนอื่นทำคือแสดงว่าเป็นกริยาของผู้ใช้ผู้อื่นทำนั้นนั่น กริยาศัพท์นั้นชื่อว่าเหตุกตุวาจกมีอุทาหรณ์ว่าสามิโกสูทังโอทนังปาเจตินายยังหรือใช้พ่อครัวให้หุงอยู่ซึ่งข้าวสุกนะครับ ต่อไปเหตุกรรมวาจกนะครับหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากริยาศัพท์ใดกล่าวสิ่งที่เขาใช้บุคคล บุคคลทำคือแสดงว่าเป็นกริยาของสิ่งนั้นกริยาศัพท์นั้น ชื่อว่าเหตุกรรมวาจกมีอุทาหรณ์สามิเกนะสุเทนะโอตโนปาจาปิยเตข้าวสุกอันนายใช้พ่อครัวให้หุงอยู่ นี่คือเป็นประโยคทั้งห้าที่เราจะต้องใช้แปลประจำเลยแล้วก็จะมีประโยคแทรกอีกนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีถ้ามีโอกาสนะครับ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหนึ่งนะครับปัจจัยแห่งนามกิจนะครับ ปัจจัยที่สำหรับประกอบกับนามกิจนั้นจัดเป็นสามพวกคือกิตตปัจจัยสำหรับประกอบกับศัพท์ที่เป็นกตุกตุรูปอย่างเดียวหนึ่งกิจจปัจจัยสำหรับประกอบกับศัพท์ที่เป็นกรรมรูปและภาวรูปหนึ่งกิตตกิตตปัจจัยสำหรับประกอบกับศัพท์ที่แม้ทั้งสามเหล่าหนึ่งกิตตปัจจัย กิตตปัจจัยอย่างนี้กะวินีนวุตุลูนะครับกะวินะครับอ่านให้ถูกนะครับกะวินีนวุตุลูสองกิจจปัจจัยขะอย่างนี้ ขะนยะนะครับสามกิตตกิจจปัจจัยอย่างนี้อะอินะตเวติตุงยุนะครับ แล้วก็ข้ามไปรูปวิเคราะห์เลยนะครับมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับ วิเคราะห์ในกิตตปัจจัยนะครับกะวิปัจจัยนะครับ อ่านยากอยู่นะครับเพราะนั้นฟังให้ดีนะครับเดี๋ยวเมื่อมีเวลาก็จะให้อ่าน ถ้าไม่มีเวลาก็ให้เขียนก่อนให้ฟังไปนะครับ วิเคราะห์ในกิตตปัจจัยกะวิปัจจัยสยังภวติติสยัมภูผู้ใดย่อมเป็นเองเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้เป็นเองสยังเป็นบทหน้าภูธาตุในความเป็นลบกะวิเอานิคหิเป็นมะโดยวิธีสนธิเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะอุเรนะคัจติติอุระโคสัตว์ใดย่อมไปด้วยอกเหตุนั้นสัตว์นั้นชื่อว่าผู้ไปด้วยอกอุระเป็นบทหน้าคมธาตุในความไปลบพยัญชนะที่สุดธาตุคือมะด้วยอำนาจกะวิและลบกะวิด้วยสังสุทถูคณตีติสังโฆสังโขสัตว์ใดย่อมขุดซึ่งแผ่นดินดีคือว่าด้วยดีเหตุนั้นสัตว์นั้นชื่อว่าผู้ขุดดี สังเป็นบทหน้าคณธาตุในความขุดเอานิกหิเป็นงะโดยวิธีสนธินีปัจจัยธรรมังวัตติสีเรนาติธรรมวาทีธรรมังวัตตุงศีรมัสสาติวาธรรมวาทีผู้ใดย่อมกล่าวซึ่งธรรมโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้กล่าวซึ่งธรรมโดยปกติอีกอย่างหนึ่งครับความกล่าวซึ่งธรรมเป็นปกติของเขาเหตุนั้นเขาชื่อว่าผู้มีความกล่าวซึ่งธรรมเป็นปกติธรรมะเป็นบทหน้าวัฏธาตุในความกล่าวพฤษะที่วะเป็นอาด้วยอำนาจปัจจัยที่เนื่องด้วยนะ แล้วลบนะเหมือนกล่าวแล้วในโคตตทิศข้อหนึ่งร้อยสามถ้าเป็นอิทธิลิงเป็นธรรมวาทินีถ้าเป็นนปุงสกลิงเป็นธรรมวาทิวิเคราะห์ก่อนเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะลงในอัตแห่งตัดศีละวิเคราะห์หลังเป็นสมาสรูปตัดศีละสาธนะสมาสรูปตัดศีละเห็นตัดศีละสาธนะนี้เห็นอย่างไรอย่างไรอยู่จึงไม่ได้กล่าวจึงไม่ได้จัดเข้าในสาธนะปาปังกโรติสีเรนาติปาปการีผู้ใดย่อมทำซึ่งบาปโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำซึ่งบาปโดยปกติปาปาเป็นบทหน้ากระธาตุในความทำธรรมังจรติสีเรนาติธรรมจารีผู้ใดย่อมประพฤติซึ่งธรรมโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ประพฤติซึ่งธรรมโดยปกติธรรมะเป็นบทหน้าจรธาตุในความประพฤติในความเที่ยวไปณวุปัจจัยเทตีติทายโกผู้ใดย่อมให้เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ให้ทาธาตุในความให้ยุปัจจัยหลังธาตุมีอะเป็นที่สุดนวุเป็นอากะเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะถ้าเป็นอิทธิลิงเป็นทายิกาเนตีตินายโกผู้ใดย่อมนำไปเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้นำไปนีธาตุในความนำไปพุทธอีเป็นเอแล้วเอาเป็นอายะด้วยอำนาจปัจจัยที่เนื่องด้วยนะเหมือนกล่าวแล้วในโคตตทิศข้อที่หนึ่งร้อยสามอนุสาสติติอนุสาสโกผู้ใดย่อมตามสอนเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ตามสอนอนุเป็นบทหน้าสาสธาตุในความสอน สุนาตีติสุนาตีติสาวโกผู้ใดย่อมฟังเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ฟังสุธาตุในความฟังพุทธอุเป็นโอแล้วเอาเป็นอาวะดังกล่าวแล้วตูปัจจัยกโรตีติกัตตาผู้ใด กโรตีติกัตตากโรติสีเรนาติวากตาผู้ใดย่อมทำเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำอีกอย่างหนึ่งผู้ใดทำย่อมทำโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำโดยปกติกรธาตุในความทำลบพยัญชนะที่สุดธาตุซ้อนตะกัตตุเข้าปตมาวิภัตเอกวจนะแห่งนามเป็นกัตตาข้อหกสิบหกเป็นกัตตรูปกัตตุสาธนะวิเคราะห์หลังลงในตัดศีละวัตตีติวัตตาผู้ใดย่อมกล่าว ผู้ใดย่อมกล่าวเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้กล่าววัตธาตุในความกล่าวชานาตีติยาตาผู้ใดย่อมรู้เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้รู้ยาธาตุในความรู้ทาเรตีติทาตาผู้ใดย่อมทรงไว้เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทรงไว้ทรธาตุทระทาธาตุในความทรงไว้รูปัจจัยปาลังคจติสีเรนาติปาละกูผู้ใดย่อมถึงซึ่งฝั่งโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ถึงซึ่งฝั่งโดยปกติปารธาตุปาระเป็นบทหน้า คมธาตุในความถึงลบที่สุดธาตุด้วยอำนาจปัจจัยที่เนื่องด้วยละแล้วลบละเสียเป็นกัตตุรูป เป็นกัตตุรูปสาธนะลงในตัดศีละวิชานาติสีเลนาติวินยูผู้ใดย่อมรู้วิเศษโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้รู้วิเศษโดยปกติวิเป็นบทหน้ายาธาตุในความรู้ซ้อนยะภิกขติสีเรนาติภิกขุผู้ใดย่อมขอโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ขอโดยปกติภิกขธาตุในความขอไม่ลบที่สุดธาตุอารัสอูเป็นอุ วิเคราะห์ในกิจปัจจัยขะปัจจัยทุกเขนะกริยติติทุกรังกรรมใดอันเขาทำได้กรรม ใดอันเขาทำได้โดยยากเหตุนั้นกรรมนั้นชื่อว่าเขาทำได้โดยยากทุเป็นบทหน้ากระธาตุในความทำลบขะซ้อนลบขะซ้อนกะเป็นกัดเป็นกรรมรูปกรรมสาธนะสุเขนะภริยติติสุภโรผู้ใดอันเขาเลี้ยงได้โดยง่ายเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้อันเขาเลี้ยงได้โดยง่ายสุธาตุ สุเป็นบทหน้าพระธาตุในความเลี้ยงทุกเขนะรักขิยติติทุกรักขังจิตใดอันเขารักษาได้โดยยากเหตุนั้นจิตนั้นชื่อว่าเขารักษาได้โดยยากทุกเป็นบทหน้ารักขธาตุในความรักษา นยะปัจจัยกาตพันติการิยังกรรมใดอันเขาพึงทำเหตุนั้นกรรมนั้นชื่อวันเขาพึงทำกระธาตุในความทำพืชอะเป็นอาอีอากมลบนะเสียเป็นกรรมรูปกรรมสาธนะเนติติเนตพันติในยังสิ่งใดอันเขาพึงนำไปเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าเขาพึงนำไปนีธาตุในความนำไป นำไปพืชอีเป็นเอลบนะซ้อนยะวัตตพันติวัชชังคำใดอันเขาพึงกล่าวเหตุนั้นคำนั้นชื่อว่าเขาพึงกล่าววัตธาตุในความกล่าวลบนะแล้วเอาทะที่สุดธาตุกับยะที่สุดปัจจัยเป็นชะชะธมิตโพติธัมโมผู้ใดอันเขาพึงทรมานได้เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าอันเขาพึงทรมานได้ธรรมธาตุในความฝึกลบนะแล้วเอามะที่สุดกับยะเป็นมะมะยุชิตพันติโยคังสิ่งใดอันเขาพึงประกอบเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าเขาพึงประกอบยุชธาตุในความประกอบลบนะแล้วเอาชะที่สุดธาตุกับยะเป็นคะคะคะละหิตพันติคาไลหังกรรมใดอันเขาพึงติเตียนเหตุนั้นกรรมนั้นชื่อว่าเขาพึงติเตียนคละธาตุในความ ติเตียนพืชอะเป็นอาลบนะแล้วแปลงหะไว้เบื้องหลังยะไว้เบื้องหน้า ทาตพันติไทยยังสิ่งใดอันเขาพึงให้เหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าเขาพึงให้ทาธาตุในความให้ธาตุมีอาเป็นที่สุดอยู่หน้าเอานยะเป็นอายะแล้วลบอาสระอะลบอาด้วยสระสนธิ ศัพท์ที่ประกอบด้วยปัจจัยนี้บางศัพท์ก็ใช้เป็นกริยากิจบ้างอุทาหรณ์เตจะภิกขูคาไรหาอันหนึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอันท่านพึงติเตียนวิเคราะห์ในกิตตกิจจปัจจัยอปัจจัยปฏิสังพิชติติปฏิสัมภิทาปัญญาใดย่อมแตกฉาน ดีโดยต่างเหตุนั้นปัญญานั้นชื่อว่าแตกฉานดีโดยต่างปฏิสังเป็นบทหน้าพิจธาตุในความแตกอิทธิลิงปฐมาวิภัตเป็นอาข้อห้าสิบสองเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะหิตังกโรติหิตังกโรตีติหิตกโรผู้ใดย่อมทำซึ่งประโยชน์เกื้อกูลเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำซึ่งประโยชน์เกื้อกูลหิตธาตุบทหน้า หิตธาตุเป็นบทหน้ากรธาตุในความทำซ้อนกะนิสายะนางวสติตินิสโยศิษย์อาศัยซึ่งอาจารย์นั้นอยู่เหตุนั้นอาจารย์นั้นชื่อว่าเป็นที่อาศัยอยู่ของศิษย์นี้เป็นบทหน้าสีธาตุในความอาศัยพฤติอีเป็นเอ แล้วเอาเป็นอายะซ้อน แล้วซ้อนสะเป็นกัตตุรูปกรรมสาธนะสิกขิยะตีติสิกขาสิกขนางวาสิกขาธรรมชาติใด อันเขาศึกษาเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าอันเขาอันเขาศึกษาอีกอย่างหนึ่งความความศึกษาชื่อว่าสิกขะสิกขธาตุในความศึกษาสำเนียก วิเคราะห์หน้าเป็นกรรมรูปกรรมสาธนะวิเคราะห์หลังเป็นภาวรูปภาวสาธนะ วิเนติเตนาติวินโยบัณฑิตย่อมแนะนำด้วยอุบายนั้นเหตุนั้นอุบายนั้นชื่อว่าเป็นเครื่องแนะนำของบัณฑิตวิเป็นบทหน้านีธาตุในความนำเป็นกัตตุรูปกรณสาธนะปฐมังวัต ปฐมัง พระ ภวติเอตสมาติปะภโวแม่น้ำย่อมเกิดก่อนแต่ประเทศนั่น เหตุนั้นประเทศนั่นชื่อว่าเป็นแดนเกิดก่อนแห่งแม่น้ำปะเป็นบทหน้าภูธาตุพืชอูเป็นโอแล้วเอาโอแล้วเอาเป็นอาวะเป็นกัตตุรูปอปาทานะอิปัจจัยอุทกังทะทาตีติอุทธิประเทศใดย่อมทรงไว้ซึ่งน้ำเหตุนั้นประเทศนั้นชื่อว่าผู้ทรงไว้ซึ่งน้ำทะเลอุทะเป็นบทหน้าทาธาตุในความทรงเป็นกตุรูปกตุสาธนะสันทิยตีติสันทิยตีติสนธิวาจาใดอันเขาต่อเหตุนั้นวาจานั้นชื่อว่าอันเขาต่อสังเป็นบทหน้าทาธาตุในความต่อเอานิคหิตเป็นนะด้วยนิคหิสนธิข้อสามสิบสองเป็นกรรมรูปกรรมสาธนะนิธิยตีตินิธิสมบัติใดอันเขาพึงฝังไว้ สมบัติอันเขาฝังไว้เหตุนั้นสมบัตินั้นชื่อว่าอันเขาฝังไว้นี้เป็นบทหน้าทาธาตุในความฝังไว้ กัมมังกโรตีติกัมมกาโรผู้ใดย่อมทำซึ่งกรรมเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำซึ่งกรรมกัมมะเป็นบทหน้ากรธาตุในความทำพฤติวิธีพฤติและลบนะ ปัจจัยได้กล่าวแล้วในโคตตทิศข้อหนึ่งร้อยสามเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะรุชตีติโรโคอาพาธใดย่อมเสียดแทงเหตุนั้นอาพาธนั้นชื่อว่าผู้เสียดแทงรุชธาตุในความเสียดแทงเอาชะเป็นคะเพราะณปัจจัยวหิตโพติวาโหภาระใดอันเขาพึงนำไปเหตุนั้นภาระนั้นชื่อว่าอันเขาพึงนำไปวัฏธาตุในความนำไปเป็นกรรมรูปกรรมสาธนะปัจจนังปาโก ความหุงซึ่ง ความหุงชื่อว่าปากะปัจจธาตุในความหุงต้มเอาจะเป็นกะเพราะณปัจจัยเป็นภาวรูปภาวสาธนะทุสติเตนาติโทโสชนใดย่อมประทุษร้ายด้วยกิเลสนั้นเหตุนั้นกิเลสนั้นชื่อว่าเป็นเหตุประทุษร้ายแห่งชนทุสธาตุในความประทุษร้ายเป็นกตุรูปกรณสาธนะ อาวะ อาวะสันติเอตถาติอาวาโสภิกษุทั้งหลายย่อมอาศัยอยู่ในประเทศนั่นเหตุนั้นประเทศนั่นชื่อว่าเป็นที่อาศัยอยู่แห่งภิกษุทั้งหลายอาเป็นบทหน้าวัสธาตุในความอยู่เป็นกตุรูปอธิกรณสาธนะ ตเวปัจจัยกาตเวเพื่ออันทำกรธาตุ กรธาตุเป็นกา คันตเวเพื่ออันไปกรรมธาตุ เอาที่สุดธาตุเป็นนะปัจจัยนี้ลงในจตุถีวิภัตนามติปัจจัยมัญญติติมติปัญญาใดย่อมรู้เหตุนั้นปัญญานั้นชื่อว่าผู้รู้มัญญติเอตายาติวามติอีกอย่างหนึ่งชนย่อมรู้ด้วยปัญญานั่นเหตุนั้นปัญญานั่นชื่อว่าเป็นเหตุรู้แห่งชนมณนางวามติอีกอย่างหนึ่งความรู้ชื่อว่ามติมณธาตุในความรู้รบที่สุดธาตุวิเคราะห์ต้นเป็นกตุรูปกตุสานะวิเคราะห์กลางเป็นกตุรูปกรณสานะวิเคราะห์หลังเป็นภาวรูปภาวสาธนะสรตีติสติธรรมชาติใดย่อมระลึกเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าผู้ระลึกสรติเอตเอตายาติวาสติอีกอย่างหนึ่งชนย่อมระลึกด้วยธรรมชาตินั่นเหตุนั้นธรรมชาตินั่นชื่อว่าเป็นเหตุระลึกแห่งชนสรนังวาสติอีกอย่างหนึ่งความระลึกชื่อว่าสติสรธาตุในความระลึกสัมปัชชิตพาติสัมปติธรรมชาติใดอันเขาพึงถึงพร้อมเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าอันเขาพึงถึงพร้อมสังเป็นบทหน้าปัตธาตุในความถึงเอาที่สุดธาตุเป็นตะเอานิกหิตเป็นมะด้วยนิกหิตสนธิข้อสามสิบสองเป็นกรรมรูปกรรมสาธนะ คัจฉันติเอต เอตถาติคติชนทั้งหลายย่อมไปในภูมินั่นเหตุนั้นภูมินั่นชื่อว่าเป็นที่ไปแห่งชนทั้งหลายกรรมธาตุในความไปในความถึงลบที่สุดธาตุตุงปัจจัยกาตุงเพื่ออันทำกรธาตุคันตุงเพื่ออันไปกรรมธาตุ ปัจจัยนี้ลงในปฐมาและจตุถีวิภัตนามยุปัจจัยเจตยตีติเจตนาธรรมชาติใดย่อมคิดเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าผู้คิดจิตธาตุในความคิดพุทธิเป็นเอเอายุเป็นอนะอิทธิลิงปฐมาวิภัตนามเป็นอาข้อห้าสิบสองเป็นกตุรูปกตุสาธนะกุชติสีเรนาติโกทะโนผู้ใดย่อมโกรธโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้โกรธโดยปกติกุชธาตุในความโกรธพุทธอูเป็นโอเป็นกตุรูปกตุสานะลงในตัสสีละกุชิตพันติโภชนังสิ่งใดอันเขาพึงกินเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอันเขาพึงกินพุทธธาตุในความกิน เป็นกรรมรูปกรรมสาธนะคัจฉิยเตติขมนังอันเขา อันเขาย่อมไปเหตุนั้นชื่อว่าความไปกรรมธาตุในความไปเป็นภาวรูปภาวสาธนะกโรติเตนาติกรณังเขาย่อมทำด้วยสิ่งนั้นเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าเป็นเครื่องทำแห่งเขากรธาตุในความทำเป็นกตุรูปกรณสาธนะสังวันนิยติเอตายาติสังวรรณนาเนื้อความอันท่านย่อมพรรณนาพร้อมด้วยวาจานั่นเหตุนั้นวาจานั่นชื่อว่าเป็นเครื่องอันท่านพึงพรรณนาพร้อมแห่งเนื้อความสังเป็นบทหน้าวรรณธาตุ ในความพรรณนาเป็นกรรมรูปกรณสาธนะสยันติเตต เตสยันติเอตถาติสยนังเขาทั้งหลายย่อมนอนในที่นั่นเหตุนั้นที่นั่นชื่อว่าเป็นที่นอนแห่งเขาทั้งหลายสีธาตุในความนอนพืชอีเป็นเอแล้วเอาเป็นอายะเป็นกัตตุรูปอธิกรณสาธนะยุปัจจัยนี้ถ้าธาตุมีระหรือหะอยู่หน้าเป็นเป็นอานะแต่ถ้าธาตุมีหะมีหะเป็นที่สุดไม่นิยมเหมือนธาตุที่มีระเป็นที่สุดนะครับ ก็ถือว่ายากนะครับ ต้องพยายามไปอ่านบ่อยๆอ่านให้คล่องๆแล้วก็เขียนถึงจะทำให้เราอ่านคล่องได้นะครับเพราะนั้นพรุ่งนี้ก็จะเขียนตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ เขียนให้คล่องก็อย่างน้อยได้ผ่านหูผ่านตาบ้างก็ยังดี มีอะไรจะสอบถามพูดคุยไหมครับ ไม่มีแล้วก็ถือว่าพอดีแล้วครับสามโมงจะครึ่งพอดีแล้วไหว้พระครับ อีกสามนาทีสามโมงครึ่งก็เตรียมจัดศาลาจัดโบสถ์พอดีแล้วครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิโสติเตโหตุสัพพทา